สวัสดีครับ มาดูขั้นตอนการผ่าฟันคุดนะครับอย่างแรกเราจะผ่าฟันคุดเราต้องเอ็กซเรย์เช็คก่อนว่า มีฟันคุดจะต้องระวังอะไรบ้างเป็นฟันคุดลักษณะไหนผ่ายากมากน้อยแค่ไหนนะครับใกล้เส้นประสาทไหมมีผลข้างเคียงอะไรบ้างนะครับ เมื่อคุยกับคนไข้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยการฉีดยาชาครับแล้วก็เปิดเหงือก เรียบร้อยนะครับ ให้เห็นตัวฟันคุดบางส่วนนะครับ ในกรณีเป็นฟันคุดนอนราบนะครับจะเห็นฟันคุดแค่บางส่วน ครับทำการเปิดเหงือกค่อยๆแซะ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 นะครับ เมื่อแซะออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ จะกรอกระดูกหรือจะกรอฟัน ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคหมอนะครับ บางหมอก็กรอแค่ ฟันอย่างเดียวนะครับ ไม่กรอกระดูกเลย แต่บางหมอก็จะกรอ ทั้งกระดูกแล้วก็ทั้งฟันนะครับ ซึ่งเทคนิคของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ซึ่งหมอมีโอกาส ได้เรียนที่คณะทันตจุฬาก็ได้ดูอาจารย์หมอประมาณ10 กว่าท่านนะครับ ก็มีเทคนิคของแต่ละคนแตกต่างกัน ซึ่งมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผม ในกรณีนี้คือเขา มีทั้งกรอกระดูกนะครับ เพื่อให้เห็นตัวฟันมากขึ้น แล้วก็แบ่งฟันด้วย เขาแบ่งฟันส่วนตัวฟันออกไปก่อนนะครับ แล้วก็รากฟันเนี่ยครับเก็บไว้ก่อนนะครับ แบ่งตัวฟันเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ชิ้น3ชิ้นก็แล้วแต่เทคนิคหมอแล้วก็ลักษณะของฟันคุดนะครับที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เคสนี้นะครับเขาแบ่งประมาณสัก2หรือ3ชิ้น เมื่อเอาตัวฟันออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเหลือตัวรากฟัน ตัวรากฟันเนี่ยครับเราจะ กรอกระดูกเพิ่ม แล้วก็งัดออกมาทั้งรากเลยก็ได้ หรือเราจะแบ่งแค่รากฟันโดยที่ไม่ต้องกรอกระดูกก็ได้นะครับ แล้วก็ โดยแบ่งเป็น2ชิ้นแล้วก็เอาออกทีละชิ้นก็ได้ แต่ในกรณีคือเขากรอกระดูกเพิ่มแล้วก็งัดตัวรากฟันออกมาชิ้นเดียวกันเลยนะครับ เมื่อเรางัดรากฟันออกมาเรียบร้อยแล้วครับก็เช็คตัวรากให้เรียบร้อยว่าไม่มีรากหักนะ ในกระดูกไม่มีรากอะไรหลงเหลืออยู่นะครับ ทุกอย่างสะอาดดี นะครับ แล้วทำการ curette นะครับ บริเวณรากฟันตัวแผลให้สะอาด เมื่อแผลสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็ ใช้เจลโฟมนะครับ น้ำยาตัวห้ามเลือดนะครับไม่ให้เลือดไหล และทำการเย็บปิดบาดแผลนะครับ แล้วก็ นัดคนไข้มาตัดไหมประมาณ1อาทิตย์หลังจากนี้ แล้วก็ถ้าคนไข้มีอาการ ปวดอะไรยังไงก็มียาแก้ปวดให้กินนะครับ แล้วก็แนะนำให้กินยาแก้อักเสบด้วยประมาณ7วันนะครับ เพื่อให้แผลหายเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนอาการข้างเคียงคนไข้อาจจะมีการบวมนะครับ ซึ่งประมาณสัก3วันนะครับ วันแรกวันที่2ไม่ต้องตกใจนะครับยังบวมไม่ที่สุดนะครับ วันที่3มันจะบวมมากที่สุดครับ หลังจากนั้นมันจะค่อยๆยุบลงนะครับผม โอเคนะครับผม เพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะครับ